เฮ้ย เฮ้ย มึงอย่าห้าวเด้อ
กูบ่แม่นนักเลง กูสิมาห้าวได้จั่งใด กูมาขอบักม่วงนี่
นั่นล่ะ ก็ยังว่ามึงอย่าห้าว
ภาษาบักม่วงหน่วยเดียวนี่ มึงว่ากูนักเลงบ่ กูบ่ได้ห้าวนะเว้ย
โอ้ย บักห่านี่ยังบอกบ่ฮู้เรื่องบ่วะ นั่นล่ะ ก็ยังว่าอย่าห้าว อย่าห้าว อย่าห้าว บักห่านี่แหม บอกบ่ฮู้เรื่อง
กูบ่แม่นนักเลง กูสิมาห้าวได้จั่งใด กูย่างมาสิเอาบักม่วงนี่ หน่วยเดียวนี่ กูบ่ได้ห้าว
บักห่านี่มันบอกบ่ฮู้เรื่องบ่วะ
มึงสิหวงกับกูแท้ ภาษาบักม่วงหน่วยเดียวนี่ กูบ่ได้ห้าว กูบ่แม่นนักเลง
โอ้ย กูบ่ได้ว่าห้าวแนวนั้น กูบอกว่าอย่าห้าวลงมาเบิดเลย ง่ามันสิหัก ให้เด็ดไปเทื่อละหน่วย ส่ำบักม่วงกูบ่หวงดอกว่า
บ่
เออ
เข้าใจผิดเนาะ ขอได้เด้อ
โอ้ บักห่านี่ว่า บักห่านี่มันหลอนอีหยังของมันวะ กูบอกว่าอย่าห้าว อย่าห้าว กิ่งมันสิหัก บ่แม่นว่ามันอย่าห้าว บ่ได้ว่ามันนักเลงเด้อ บักห่านี่ บอกบ่ฮู้เรื่องกับมัน